ถ้าพวกเรา มีคำถามว่า เราสวดมนต์ภาวนาเพื่ออะไร ถ้าพวกเราทุกคน สวดมนต์นั่งภาวนา ทำกรรมฐาน ก็เพื่อที่ จะกำจัด ความโลภ ความโกรธ ความหลงความโง่เง่าทั้งหลาย ที่มัน สิงสถิต อยู่ภายในจิตใจของพวกเรา ให้มันหายสิ้นสูญไป หรือพูดง่ายๆ ก็คือการทำลายล้างอวิชชา คือความโง่ทั้งหลายทั้งปวง ที่มันปิดบังดวงปัญญา ของพวกเราเอาไว้ ไม่ให้เราเห็นตามความเป็นจริงว่า สิ่งไหนที่เป็นภาระ สิ่งไหนที่ไม่ควรเอามาเป็นภาระ เพราะฉะนั้นแล้ว การสวดมนต์ภาวนานั้น นับว่า เป็นสิ่งที่ จะทำให้พวกเรานั้น ออกจากความทุกข์ ขอให้เราจงคิดว่า ปัญหาทั้งหลาย มันมีทางออกเสมอ เปรียบเหมือนดวงตะวัน ที่มันยังขึ้นทางทิศตะวันออก เราก็ต้องหาปัญญา แก้ไขความทุกข์ ทั้งหลาย ที่มันอยู่ในใจของเรา ไม่มีอะไรที่จะเป็นทางตัน ถ้าเรามีปัญญา คนที่พบกับทางตันนั้น อุปมาอุปไมยแล้ว เหมือนคนที่ ไม่มีปัญญา ที่จะหาหนทาง แก้ไขความทุกข์ ทั้งหลายทั้งปวง เพราะฉะนั้นแล้ว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสว่า ขอให้พวกเราทั้งหลาย ทำความเพียรเป็นกิจวัตร คือสิ่งที่เราต้องพยายาม ชนะใจตัวเอง และพยายาม ทำทุกวัน อย่างเช่น ถ้าพวกเราได้สวดมนต์ นั่งกรรมฐานภาวนา จะทำเท่าไรก็ไม่สำคัญ แต่เรามีสัจจะมีวิริยะอยู่ในตัวของเราเอง ว่าเราจะต้อง ทำใจของเรานั้น ให้อยู่คู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ด้วยการมีศีล แล้วก็สวดมนต์นั่งภาวนา เพราะเราไม่รู้ว่า ชีวิตของพวกเรานั้น จะยืนยาว อีกสักเท่าไหร่ ก็อยากจะให้พวกเรานั้น ฝึก ประพฤติปฏิบัติ ฝึกจิตของเรานั้น ให้มีความสุข ฝึกจิตของเรา ให้หนีจากความทุกข์ให้ได้ที่เราสวดมนต์นั่งภาวนานี้ ก็เพื่อที่จะละ ออกจากความทุกข์ ทั้งหลายทั้งปวง ที่มันอยู่ในใจ ถ้าเราสามารถ ชนะใจตัวเอง ชนะกิเลสตัณหา สิ่งยั่วยุ ที่มันรับทางตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจได้ นั่นแหละ เราจะพบความสุขที่แท้จริง